สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน เสียงหายพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถืกอยู่ลุง
ปลาน้อยนะบ่าว
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สิได้กินอยู่บ่เนาะ ตึกอีกแล้วลุงเอ้ย คันนั้นน่ะ
เฮ็ดกินแห้วอยู่นี่
บ่ต้องปลดดอก
สบายดีสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
โดย
หลายคนก็ยังกินอยู่เนาะลุงเนาะ
แม่น
ต่อจากเมื่อคืน
ต่อจากเมื่อคืนนี้
หลายคนก็เตรียมตัวสิกลับไปทำงาน
โดย ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยด้วยครับ
เดินทางตลอดปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน กลับไปสู่งานก็ได้
โดย
ให้สมหวังเนาะ ปีใหม่แล้วเนาะลุงเนาะ
โดย
สมหวังเฮงๆ รวยๆ ปัง
ๆ นึกสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังเนาะ
โดย
หวังสิ่งใดก็ให้ได้
คันซื้อเลขก็ให้ถืกเลข
โดย
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 คู่คน ส่วนเฮาก็ตึกแหก็ขอให้ถืกปลาใหญ่ เสียงหาย
เขยหล่าเพิ่นก็ขึ้นเมื่อกี้นี่
เปลี่ยนกันพี่น้อง ตึกแนวใดก็บ่ถืกปลาใหญ่ คืออยู่ลุง
ตึกเนาะ ก็ถืกปลาใหญ่ นั่นๆ
ส่วนหลายย่านแต่เป็นปลานิลนั่น
เนาะ
โดย
ปลาคลำ
เออ ปลาคลำนะ ของปลานวลจันทร์กินอยู่ตลอด อย่ามันหมด
ว้าโธ่บ่าวเอ้ย
แม่นอีหลีบ่จัก
มีแต่ปลาขาวมันล้วนๆ เลย
โอ้ บ่ ปลาขาวมันทั้งนั้นเนาะ
เอาบ่ขาวมันนี่
โอ้ มันหัวโปบ่จักลุง
หัวโปแล้ว ปล่อยบ่
แล้วแต่ลุงเอ้ย
ปล่อยเนาะ ปลาขาวมันล้วนเลย
ปาด บ่ มันทั้งนั้น มันเป็นหมู่ไผหมู่มันเนาะ
มันใส่แล้วบ่
หรือว่ามันเคยกินอาหารทางนี้แหละมันอยู่ทางนี้
มารอทางนี้บ่จัก
โดย
เนาะ โดย มึงดูนี่
เออ มันก็ใหญ่อยู่ปลาขาวมันก็เนาะ เอาปลดโลดลุง อยากเอาก็เอา คันบ่เอาก็ปล่อย
มันตายเนาะ
โดย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอามาสองถัง ผมก็ได้ปลาสี่ห้าโตกับอยู่พุ่น อยู่พุ่นหกเจ็ดโต
ได้กินอยู่บ่พี่น้องคะแนนนี่ โอ้ พอดีซบตาเลยได้แต่ว่าเอ้ย
พอดีคาเลย
พอดีคา
พอดีปลดยาก
พอดีปลดยากเลย อันนี้น้อย อันนี้จันทร์เลย เจ้าเอาอยากเบิดแล้วบ่จัก
จักว่ามืดแล้วบ่จัก
ทางเขาเจ้าตึกไปเรื่อยๆ เนาะ
เออ โดย จักว่ามืดแล้วบ่จัก
แม่น
ตึกแห 3 บาทยังบ่เห็นจักโต
ยังบ่เห็นจักโตเลยพี่น้องเอ้ย
4 บาทเนาะลุงเนาะ
เห็นแต่ปลา
ปลาขาวมัน
ขาวมัน ปลาตะเพียนน้อย
เริ่มใหญ่อยู่เด้ปลาขาวมันนี่ก็ได้
เริ่มใหญ่ขึ้นอยู่บ่
แสดงว่าตึกกินปลานวลจันทร์แล้วมันกินอาหารเต็มที่
<laughs> ปลานวลจันทร์ ตะกี้ปลานวลจันทร์สิเบิด
สงสัย
เปลี่ยน เอ้า โคกก็มีพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันตายก่อนแล้วนี่เนาะ เข้าไปจังได๋ล่ะ
คันเข้าบ่รอดก็เอาโลดลุงเอ้ย
ปลาบ่รอดนะ ปลาไปก็ตายเน่าถิ่มเนาะ ก่อนบ่ นี่ไปอยู่
แสดงว่ารอด
อ่ะ ถือไว้ให้นั่นปะ
มีอยู่ปลาพี่น้องเอ้ย แต่มันโตน้อย
เฮาเลือกเอาโตใหญ่เนาะ
โดย ลุง เฮาเลือกเอาโตใหญ่
เนาะ เอาปล่อยไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย โตใหญ่อย่างตึกอีก
แม่น คันน้ำอยากแห้งก็จูบมาใส่ใหม่
โดย
ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเลย ขนาดปลาในหนองนี่นี่
เอาไปตึกอยู่ห้วยนะมืด
เออ คันไปตึกอยู่ห้วยนะ ต้องถือข้าวไปแล้วเนาะลุง
ถือข้าว
ได้อีกก็บ่มาแล้ว ปลาหลายบ่ลุง ปลาค่อปลากดบ่
ขาว ม่วนเขาว่า
เฮาไปตลอดเองก็เต็กอยากไปเนาะ มานอนก็คือเห็นแต่แหเด้
ทำสมมุติว่าปลาค่อใหญ่ออกแหแฮงเสียดาย
มือใหม่แก้มือ มือใหม่แก้มือ
มือใหม่ มือใหม่เขาว่าแล้ว ต้องได้เขาว่าแล้ว
โย่ให้ไปอยู่ซั่น ขาวมันอีกแล้ว ตัดสินใจแล้วลุง คันสิเอาก็เอาโลด ซั่นเฮาบ่ได้กินข้าวเด้นี่ น่ะ มันมีแต่ปลานิลกับปลานี่เนาะ
เดี๋ยวเอาชุดจักบาทก่อน
โอ้ คันแม่นว่าเอาก็พอกินละบาดเดียวกันเนาะ
เดี๋ยว บาดเดียวพอกินแล้วพี่น้อง เอาไปเลย จังได๋ล่ะ ปลากะ
แต่ปลานิล ปลา ขอโทษขออภัยพี่น้อง ปลานิลนี่พอดี พอดีปิ้ง
ปิ้งแล้วบ่เนี่ย
ก็แม่นว่าจ้ำกับ
ซอยป่อง
ซอยป่อง เคยอยู่บ่จ้ำซอยป่องปลานิลนี่ลุง
จักแหละ
แข็งบ่จักกระดูกมัน
แข็งเนาะ
เออ
แข็งบ่จัก ไปเฮ็ดแต่จั่นเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดใส่ปลาค่อใหญ่นะลุง
แม่น อยากไปใส่ในหนองน่ะ
เฮ็ดเอาโลดแหละ
มันผัดบ่ได้อยู่ มื้อใดก็บิดจะมาพี้
มาพี้ก็เฮ็ดอยู่พี้โลดแล้ว ไม้
คือว่าถือเมือแต่พี้บ่
เออ ไม้บ่ได้อึดเด้
มีไม้อยู่บ่
คือว่าไม้แป้นสั่นเต็มอยู่แถวน่
ะ อีหลีบ่ล่ะบ่าว
โดย
โอ้ย สิเฮ็ดอยู่ซะ
เออ เฮ็ดแล้วก็แบกเมือแล้วก็ลงไปใส่โลด
โดย เมือใส่ได้
ได้กินเด้เนาะ
กินยอดบ่จัก
เออ โอ้ย เอ้า คล้ายๆมันว่าข้าวโกนเนาะ
แม่น
จั่น
โตใหญ่น่ะเข้าเบิดได๋
แม่น เออ
ส่ำนี้นะ
เออ
มันมักข้าวโกนเด้
แถมมันก็บ่ตายเด้เนาะ
บ่แล้ว
เอ้า มันก็ลึบลงไป
จับเป็นแล้วนะ บาดใดก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย เป็นม้อยอยู่นี่ มาห่มพี้ มาห่มพี้ บ่ถืกดอก เบิ่งคักแล้วมันบ่ต่ำส่ำนี้ ปลาน้อย
บาดนี้ปลาตะเพียนน้อยส่ำนึงเอาโลดลุงเอ้ย
ส่ำห้ามเอาแล้วบ่
โดย ท่านน่ะเหลียวมาเบิ่งเลย ผู้เอาลูกน้อยนะ
เนาะ
อันนี้แม่นลุง มันบ่มีเลยโตใหญ่นะ
แสดงว่ามันเบิดแล้วพี่น้อง
เนอะ มันหมดแล้ว เอาโลด ซั่นละบ่ได้กินดอก
หลายก็บ่ได้กินเนาะ
โดย ก็มื้อนี้เฮาตึกหลายบาดเลยเด้
มันหลีบ่แล้วบ่จัก
ตอน
เติบอยู่บ่หนองนี่บ่
หยังลุง
หนองตัวนี้เลิกอยู่
นี่แหละหม่องเลิกสุดก็ได้นี่ บ่ท่วมหัวซ้ำติ
ฮะ
บ่ท่วมหัวซ้ำดอกเบิ่งเลย โดย
เออ
มาโลดลุง เออ ซั่นบ่ได้กินดอก
สิมาเลือกนี่เนาะ
โดย เลือกบ่เลือกปลา จักปลาบ่ได้เห็นเนาะ จักมันมีหรือบ่โตใหญ่
เลือกอยู่โคกใครได้
เออ เลือกอยู่โคกเห็นโตยังว่าเด้ คันแม่นเอาตั้งแต่ข่อยตึกในแจแล้วเนาะ
ไปเบิ่งอยู่แจพุ้น คันแม่นเอาแล้ว โอ้ย
พอแล้ว
ล้นถังเลยพี่น้อง ปานนี้ เขยหล่าหว่านบาดเดียวหันแตกเต็มเผาแหมา เออ ข่อยก็หว่านหว่างนี้ยังได้ ข่อยหว่านหว่างนั้นนะ
เอ้า ลองเบิ่งใหม่ลุง ลองเบิ่งใหม่
เป็นไดปลานวลจันทร์ นี่
บ่ขอหลายก็จักสองโตเนาะ
แม่น บ่ละขอหลายก็ได้จักสองโต
พอมันตื่มกัน มันก็สิหมดคักแท้บ่
บ่รอได้บ่เนาะ ก็คักอยู่แล้ว
ตึกลงไปแล้ว ตึกลงไปแล้วมันก่ออันนี้เนาะ แล้วปลามันออก
ปลามันออกแล้วบัดนี้
ลุ้นๆพี่น้อง
เย็นดิ
เออ คันโตส่ำนั้นคืออยู่
เย็นติดได้บ่
มันเข้าแจหมดแล้ว
แจหมดบ่ นี่พี่น้อง
คันส่ำนี้คือเนาะ
คือแน่โตนี้
ปลาปีก่อนบ่จักเนาะ
น้ำบ่ได้แห้งเนาะปีแล้วนี่
บ่ได้แห้ง
โอ้ย สงสัยปลาปีแล้วนี่ ปลาปีนี้มีแต่รุ่นนี้แหละ <laughs> มีแต่รุ่นนี้
รุ่นน้อยๆนี่บ่
ต้องปล่อย 2 ปีพี่น้องจั่งพอกิน <laughs> ปีหนึ่งแล้วเด้นะ
เออ ก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ
เออ ต้อง 2 ปีจั่งสิพอกิน พอได้ปิ้งไง แต่ละมีแต่กระดูกแท้ๆ บาดนี้ละเมือเนาะ
โดยลุง
ก็ได้ บ่ได้ เฮ็ดได้
บ่พอกินก็พอแหละ ตึกเป็นชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย
ชั่วโมงก็ได้นี่นะ แขนลอยมาเลยพี่น้อง
มันได้แต่โตน้อย แหปัดแหขาดนี่ บาดสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
เกาะคู่บาดว่า
เออ นี่แหละปลามันจะงอกนะเนาะ
บ่มีหลุดอีกเด้ เฮาสั่น ไม่ยอมหลุดอีก หลุดแม่ เกาะอีกนะ เกาะอีก เลิกเลย สิได้ โอ้
โตเก่านั่น
โตเก่า โตเก่า
นี่พี่น้อง คู่หนึ่ง สองคู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่พอปานใด เอาอีกก่อนพี่น้อง ยังบ่พอ หลายคน คือบ่กระโดดเลยบาดนี้
อยากบ่ อีหลีเลย ตึงอยู่ได้ ได้แต่ปลานิล เด็กกักกักอยู่ ตัวใหญ่เด้นี่
โอ้ย ตัวใหญ่เลย ย่านแต่ปลานิลกับปลาขาวมันเด้อ นั่น ว่าเลยนะ
นวลจันทร์ตัวหนึ่งปะ
เอ้ย พ้อเลยพี่น้อง สิ่งที่ตามหามานาน
นี่ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
นี่พี่น้อง
ซอกหาตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
น้อง งามงามงาม
งามงามงาม ตัวเดียวว่ะเว้ย ตัวนี้มันจะได้
ปลานิลตัวเก่าน่ะบ่จัก
เก่าหมดละ ลงเลยไหม ว้าว ทุกบาทเลย
ลุ้นบาดนี้แหละ เขยหล่าก็สิไปหาเก็บผักเลยพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ลุ้นเบิ่งก่อนบาดนี้ มิดจีลี่เนาะลุงเนาะ ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถืกแต่ปลานิล ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงแหบขนาดพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดี